สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆชาวโซเชียลมีเดียทุกท่านนะครับ ทางช่องทาง Facebook B O O N N U M T H O N G บุญนำโต้ง ช่องทาง YouTube พ่อลูกอมยิ้มและช่องทาง TikTok โต้งเต้งนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันใน เขาเรียกอะไรสถานที่ที่แปลกตาไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปในบ้านพักเนี่ยนะครับ วันนี้เรามาพบกันอาจจะค่ำจะเย็นหน่อยนะครับ แล้วก็วันนี้กะว่าจะไม่ได้รีวิวต้นไม้ แต่จะรีวิวผลไม้ชนิดหนึ่งซึ่งเป็นฤดูกาลของเขาในช่วงนี้นะครับ เหตุผลที่นำมารีวิวก็เพราะว่าผลไม้ชนิดนี้นะครับ ผมได้ จากความ อนุเคราะห์ความอุปการะและความเอ็นดูของพี่ที่ทำงานท่านหนึ่งนะครับ จริงๆก็หลายท่านนะครับ แต่ท่านที่นำผลไม้ชนิดนี้มาให้ผม เอ่อเนื่องจากผมรู้สึกว่าผลไม้ชนิดนี้มันน่ารัก สวยแล้วก็ชอบมีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็ตรงกับฤดูกาลของเขา ซึ่งพี่ท่านนั้นนะครับก็คือพี่ราณีศรีสมนะครับ พี่ เอ่อชอชอราณีที่เคารพรักของเราอีกท่านหนึ่งนะครับ จริงๆที่ทำงานผมเรียกว่าแกว่าคุณแม่นะครับ ผลไม้ชนิดนี้นะครับ เป็นผลไม้ที่ <coughs> เอ่อจะเรียกว่า หากินง่ายก็หากินง่าย แต่ว่า จะเรียกว่าเพิ่งเคยเห็นก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ แต่จริงๆแล้วเขาก็มีมานานแล้ว แล้วก็ก่อนหน้านี้มีลักษณะคล้ายๆกันอย่างนี้ แต่ลูกจะไม่เป็นอย่างนี้ตอนเด็กๆที่ผมเห็นนะครับ ตอนอายุเก้าขวบสิบขวบที่บ้านนะครับ ผลไม้ชนิดนี้ในวันนี้ก็คือตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ ใหญ่เท่าหน้าผมเลย มะเหลืองนะครับ <laughs> จริงๆไม่ใช่มะเหลือง มันคือมะม่วงนะครับ มะม่วงที่ผมถืออยู่นี้ มีใครพอจะทราบหรือยังครับว่าพันธุ์อะไร นะครับ จริงๆมะม่วงพันธุ์นี้นะครับ มีต้นกำเนิดที่ อันนี้อันนี้ลูกสุกนะครับ ส่วนอันนี้ลูกที่ยังไม่สุกลูกดิบเนี่ยเห็นไหมเขาเป็นมะม่วงของจริงเลย ดู ดูนะครับ มะม่วงพันธุ์นี้จริงๆแล้วมีต้นกำเนิดอยู่ที่ ออสเตรเลียนะครับ ประเทศออสเตรเลีย ทวีปออสเตรเลียก็มีคนเรียกนะครับ เป็นมะม่วงที่อยู่ในตลาดการค้าของออสเตรเลีย พัฒนาสายพันธุ์จากมะม่วงพันธุ์เคนว่างั้นนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มะม่วงพันธุ์นี้ชื่อว่ามะม่วง อาร์ ทู อี ทู นะครับ อาร์ ทู อี ทู นะครับ เป็นมะม่วงที่ คล้ายๆอะไรครับใครพอจะรู้ คล้ายบ้าง คิดออกไหมครับคล้ายกับแอปเปิลกาล่านะครับผมว่ามันคล้ายกับแอปเปิลกาล่า สองลูกนี้จะเต็มหน้าผมเลย <laughs> ใหญ่มากนะครับแล้วจริงๆก็ยังมีอีกลูกหนึ่งนะครับดูสิครับ โอ้ใหญ่มากนะครับ มะม่วงพันธุ์นี้นะครับมีลักษณะ หอมเอ้ยมีลักษณะกลมนะครับกลมกว่ามะม่วงพื้นเมืองบ้านเรานะครับแล้วก็สีสันจะสดใสนะครับ เนื้อในจะสีเหลืองนะครับรสหวานไม่จัดมากเหมาะสำหรับคนที่ไม่หวานจัดนะครับค่าดัชนีน้ำตาลอยู่ในปริมาณที่ไม่ได้สูงมากนะครับแล้วก็เสี้ยนไม่เยอะนะครับเป็นมะม่วงที่เสี้ยนไม่เยอะเนื้อในจริงๆเขาคล้ายกับมะม่วงแก้วมะม่วงใหญ่ มะม่วงใหญ่บ้านเฮานะครับ ลูกดิบกินได้ผลดิบกินได้นะครับกินเป็นน้ำพริกกินกับ พริกเกลือกินกับอะไรอย่างนี้ได้แต่แนะนำให้กินลูกสุกเพราะก็จะหอมนะครับแล้วที่สำคัญกลิ่นของเขาไม่มีกลิ่นขี้ไต้นะครับกลิ่น ที่เป็นกลิ่นลักษณะเฉพาะอย่างหนึ่งคือกลิ่นเหม็น อธิบายไงกลิ่นขี้ไต้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะอธิบายให้ทีอีกทีหนึ่งนะครับมะม่วงสองลูกนี้เป็นพันธุ์เดียวกันแต่นี่คือยังดิบอยู่ส่วนนี้คือยังสุกแล้วนะครับแล้วก็ผมว่าจะ รับประทาน ต้องขอขอบคุณพี่ราณีศรีสมนะครับรับประทานแล้วผมจะนำเมล็ดเขาไปเพาะจริงๆที่ไร่บุญรักษานะครับมีอยู่ประมาณสองต้นแต่ เป็นการออกครั้งแรกนะครับติดผลครั้งแรกตั้งแต่ปลูกมาที่ริมสระนะครับมีอยู่ประมาณสองตอนแรกมีสามลูกแล้วตอนนี้เหลืออยู่แค่สองลูกลูกหนึ่งอยู่ดีๆเขาก็ร่วงนะครับ เนี่ยเราได้ละพัน เมล็ดพันธุ์ที่เราจะไปปลูกจริงๆก็มีอีกนะครับ มีอีกในที่นี้ก็คือมีอีกลูกหนึ่งแต่ลูกเล็กกว่ากันนะครับที่ราณีให้มานะครับ แล้วก็นี่ ลูกที่ยังไม่สุก และก็มีอีกพันหนึ่งนะครับดั้งเดิมแล้วเนี่ยพันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันชื่ออะไรแต่ search จาก โซเชียลก็พบว่า บางคนก็เรียกว่า เนี่ยครับ น้ำดอกไม้สีม่วง นะครับ เป็นการเคาะเกสรผสมระหว่าง น้ำดอกไม้บ้านเรากับมะม่วงจีนพันหนึ่งผมก็จำชื่อไม่ได้แต่ไม่รู้ว่าใช่ไหมถ้าใครรู้จักนะครับ แจ้งหน่อยว่าเขาชื่ออะไรพันธุ์อะไรนะครับแล้วก็ตัวนี้ผมได้จากพี่อีกท่านหนึ่งนะครับพี่มริวัน ศรีรินของเราขอบคุณพี่วันเดอร์นะครับอันนี้ก็ขอบคุณพี่วันเหมือนกันส่วนนี้ก็เหมือนกันผมคิดว่าเป็นพันธุ์เดียวกันแต่ว่าลักษณะการบำรุงรักษาหรือความเติบโตความสมบูรณ์ของต้นมันก็จะแสดงเห็นว่าลูกเล็กลูกใหญ่ต่างกันอันนี้ได้มาจากพี่ราณีเหมือนกันนะครับ คุณแม่ราณีของเราแล้วก็อีกลูกหนึ่งดูสิครับ นี่สิครับเขาถึงเรียกมะม่วง <laughs> ตั้งสีม่วงเขียว ที่บ้านผมเรียกเขียวใหญ่แต่ไม่รู้ว่าใช่ไหม แต่จริงๆแล้วไปดูไม่ใช่จริงๆไป search ในโซเชียลเนี่ยพบว่า search ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยพบว่าเขาเรียกว่าน้ำดอกไม้สีม่วงแต่ก็ไม่รู้ว่าถูกต้องไหมนะครับใครรู้บอกหน่อย ก็อย่างที่บอกนะครับ มะม่วงมะเหลืองมะส้มมีหมดเลยตอนนี้มะเขียวก็มีแต่จริงๆเขาคือมะม่วง อาร์ ทู อี ทู นะครับส่วนนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าอะไรนะครับมะม่วงทั้งสองลูกนี้ของพี่ราณีก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็จะนำไปโดยเฉพาะลูกนี้จะนำไปลงที่ไร่บุญรักษานะครับส่วนนี้ของพี่มาริวันขอบคุณนะครับพี่วัน อันนี้ยังไม่สุก อาร์ ทู อี ทู นะครับดูสิลูกใหญ่มากเลยอะหน้าผม ปาไปครึ่งหน้าเลย แต่ก็อย่างที่บอกหอมน่ากินรออีกวันสองวันนี้จะดีผมว่ารสชาติกำลังดีไม่หวานมากนะครับเหมาะสำหรับผู้เป็นเบาหวานแต่ก็ไม่ควรกินเยอะ <laughs> จริงๆไม่เหมาะหรอกมันหวานเหมือนเดิมนะครับอ่าแล้วก็มะม่วงพันธุ์นี้ อาร์ ทู อี ทู เนี่ย มันสวยจริงๆนะครับใครสนใจก็ลองหาดู ว่า พันธุ์เขามีขายนะครับตามร้านขายพันไม้จะได้นำไปปลูกนะครับสวยนะครับลูกก่อนสุกเขาก็ออกม่วงๆดูสิครับว่าถ้าสุกอย่างนี้จะสวยขนาดไหนนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามรวมถึงการรับชมในวันนี้นะครับในการแนะนำมะม่วงพันธุ์นี้นะครับ อาร์ ทู อี ทู ซึ่ง อย่างที่บอกว่าเป็นมะม่วงจากออสเตรเลียนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด พัฒนาสายพันธุ์แต่ตอนนี้ประเทศไทยเราปลูกได้เยอะมาก ปลูกเป็นมะม่วงประดับ กินไม่หวาดไม่ไหวนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วผมว่าอะไรก็ไม่เท่ามะม่วงน้อยบ้านเรา บางคนเรียกมะม่วงกระสอนะครับจริงๆคือมะม่วงบายโบกเดี๋ยวผมจะมีเวลาแล้วมีตัวมะม่วงผมจะนำมารีวิวให้ดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับ คนบ้าปลูกต้นไม้คนรักษาป่าก็รักษาคนนะครับแล้วก็ อะไรอีกล่ะ <laughs> บี ดับเบิลยู ดับเบิล เอ็น ยู เอ็ม ที เอช โอ เอ็น จี นะครับก็ต้องขอลาทุกท่านด้วยมะม่วง อาร์ ทู อี ทู พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับขอบคุณพี่ราณีพี่มาริวันนะครับสวัสดีครับ มะม่วงครับ